เมียน
ค่ะ
ป๋าล่ะ
ดื่มน้ำชาอยู่ข้างนอกค่ะ
ป๋าคะ
อืม
โอปอเอากรงนกมาคืนนะคะ บอกว่าถูกเด็กในสลัมขโมยไปแล้วล่ะค่ะ
อืม โอปอมันถูกรังแกอยู่เรื่อยเลยนะ พันนีก็สอนลูกว่าให้หลีกเลี่ยงการมีเรื่องไอ้พวกเด็กอื่นมันก็เลยยิ่งได้ใจนะลูก
ป๋าคะ เด็กในสลัมขาดการอบรมไม่มีการศึกษา จึงชักชวนกันไปเล่นการพนันทำความชั่ว ตั้งแต่เสพยาเสพติดลักเล็กขโมยน้อย
ก็ไอ้พวกผู้ใหญ่มันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีลูกเอ้ยเราคงจะช่วยอะไรเขาไม่ได้หรอก
โธ่ แววอยากทำตัวให้เป็นประโยชน์แก่สังคมนะคะป๋า คิดว่าถ้ากลับมาจากมหาวิทยาลัยเนี่ย แววอยากจะสอนหนังสือให้กับเด็กในสลัมฟรีๆนะคะ เขาจะได้รู้หนังสือได้รับการอบรม อย่างน้อยก็มีจิตสำนึกที่ดีขึ้นนะคะป๋า
จะทำไปทำไมให้เหนื่อยเปล่าลูกไม่ได้แล้วตอบแทนด้วยนะ
ป๋าคะ เราทำประโยชน์ให้แก่สังคมนะคะป๋า ผลทางตรงเนี่ย เมื่อเขาโตขึ้น เขาจะได้ไม่มาจี้ปล้นเราไงคะ ส่วนผลทางอ้อมอ่ะ ก็คือความภูมิใจคะป๋าคะ
ตามใจลูกตามใจตามใจแต่ว่าอย่าเอามาสอนในบ้านนี้นะลูกนะป๋าไม่ชอบมันยุ่งยากลูก
คุณลุงคะ ลุงคะ
มีนะ ถั่วดำ
คุณลุงคะ
ข้าวดำแล้วก็อีกสี่อย่างอีกช่วยข้าคิดหน่อยสิวะคิดไม่ออกไง
อุ้ย ถ้าข้ารู้ใครมาถามน้าทำไม
อ้าวสีดำๆก็นึกว่าสิ
คุณน้าคะ มีบ้านว่างให้เช่าไหมคะ
คุณจะอยู่เองหรือคะ
อ๋อไม่ได้อยู่เองหรอกค่ะเพียงแต่ว่าจะเอาไว้สอนหนังสือเด็กๆแถวๆนี้นะคะเห็นเขาวิ่งเล่นกันอยู่เปล่าๆอ่ะก็จะสอนตอนเย็นๆนะคะวันละชั่วโมงส่วนครึ่งวันเช้าก็จะเป็นเสาร์อาทิตย์นะคะ
บ้านน่ะพอมีหรอกค่ะแต่ไอเด็กที่อยากเรียนนะสิคะฉันว่าไม่มีทางหรอกค่ะ ไอเด็กพวกนี้นะคะ โอ้ยนะ มันก็จับกลุ่มเฮฮากันเอาแต่สนุกไปวันๆหนึ่งอะเนาะ
จริงด้วยจ้ะเพราะว่าไอเด็กแถวเนี้ยมันไม่รู้จักคุณค่าของการศึกษาหรอกเหนื่อยเปล่า
ใช่ค่ะ
งั้นเอาอย่างนี้นะคะ คุณน้าเนี่ยช่วยหาบ้านที่มีใต้ถุนสูงๆหน่อยแล้วกันนะคะ แล้วคุณกับคุณน้าเนี่ย ช่วยป่าวประกาศให้หน่อยนะคะว่าถ้าใครมาเรียนกับฉันเนี่ยฉันจะให้เงินอาทิตย์ละ20 บาทต่อคนเลยค่ะ
โอ้ยถ้าอย่างนี้ก็พอมีหวังค่ะให้จ้าง20แล้วมาเรียนแน่ๆเลยค่ะ
นักเรียนทุกคนเงียบ เดี๋ยวจดโจทย์บนกระดานนะจ๊ะ เอาไปทำเป็นการบ้านมาส่งครูพรุ่งนี้ ห้ามลอกกันเด็ดขาดนะ แล้วใครจดเสร็จแล้วลงไปพักกลางวันได้
ข้าวบูดน่ะ
ไอ้หนู เอาข้าวไปเททิ้งทำไมล่ะลูก
ข้าวมันบูดนะครับ
อะไรกัน ข้าวจากเช้าถึงเที่ยงเนี่ย มันไม่น่าบูดนะลูกนะ
ข้าวเนี่ยเหลือมาจากตอนเมื่อวานนี้ครับ แล้วก็ผัดผักด้วย เมื่อเช้าก็สารหมด
โอ้เออ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไปกินกับลุงนะลูกนะ ลุงพอมีแบ่งให้กินนะลูก
ครับ
ไปกินกันนะ
มานี่
ยา ทำไมล่ะขอยืมอ่านหน่อยสิ อุ้ยตายหวานแหวว บนเส้นทางอันเปลี่ยวเหงา เธอก้าวเข้ามา ว้าว ทำให้โลกสดสวย ท้องฟ้าก็สดใสและดอกรักบานในหัวใจฉันตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เนี่ยน่ะเหรอฮะบทกวีของจงอ่ะ
ใช่จ้ะ
โอ้ยเขียนยังกับวายจ้าบอีกเธอ
ใช่
ทำไมอ่ะ คนเรามีสิทธิ์จะคิด หรือว่าจะฝันจะทำอะไรก็ได้ จงไม่ได้ทำอะไรผิด
นี่นั่นแหละคนที่ทำอะไรผิดเนี่ยนะมักจะมีความคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่ผิดเสมอ
นี่คิดให้ดีๆนะจงความรักมันกำเนิดหยุดยากนะ ฉันว่าสู้อย่าเปิดทางเลยดีกว่านะ อยู่อย่างที่เราเคยอยู่นะสนุกสนานไปวันๆ มีความสุขจะตายไป ใช่ไหม
ฉลาดฉลาดเก่งสวยเก่ง perfect เต้นรำกันดีกว่าเต้นรำกันดีกว่า
แน่นอนจ้ะ ฮะเต้นเหรอ โอ้ยได้ค่ะ
โอ้ยมามามา เพลงกำลังฮิต
ได้ค่ะ
แต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มีอันนะจะจะจะ
คืนฝันดีน่าตก
ไอ้ยะไอ้ยะ
ฝันว่าพบผู้ชายยอดดี
นักเรียนเปิดคณิตศาสตร์หน้า12นะจ๊ะ
ขออนุญาตค่ะคุณครู
ว่าไงจ๊ะคนึงนิด
ของของหนูหายอะค่ะคุณครู
อะไรหาย
แหวนเงินค่ะ
โรงเรียนไม่อนุญาตให้เอาเครื่องประดับมาโรงเรียนทำไมเธอยังฝ่าฝืน
หนูไม่ได้ใส่มานะคะแต่คุณป้าหนูให้มาค่ะ เมื่อเช้าหนูก็เลยเอามาอวดเพื่อนๆ พอตอนกลางวันหนูกำลังจะไปกินอาหาร ก็เลยใส่ไว้ใต้โต๊ะอะค่ะ แต่พอเข้ามาในห้องก็ไม่เห็นมีเลยนะคะ
แต่เธอก็มีความผิดที่นำของมีค่ามาโรงเรียน แต่เรื่องนี้ก็ปล่อยไปไม่ได้นะ แสดงว่าในห้องเรามีขโมย ฉะนั้นต้องหาตัวขโมยให้ได้ คนที่เอาไปคงเข้ามาตอนพักเที่ยง เอาอย่างนี้ นักเรียนทุกคนออกมาเข้าแถวข้างโต๊ะ เดี๋ยวครูจะค้นตัวคนึงนิดเธอดูในโต๊ะแล้วก็ในกระเป๋าของเพื่อนนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ เจอแล้วค่ะคุณครู
อยู่ไหนล่ะ
อยู่ในใต้โต๊ะของโอปอค่ะ
ผมเปล่านะครับครู เพราะตอนกลางวันผมยังไม่ได้ขึ้นมาบนห้องเรียนเลย
ก็ของอยู่ในโต๊ะเธอ เธอจะแก้ตัวว่ายังไง
แววอดคิดไม่ได้เลย
ลืมกล่องข้าวไว้ซะละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องห่อใบตองมากินหรอกโอ้
โอปอ เธอเป็นลูกผู้ชาย ยอมรับมาซะดีๆว่าขโมยของของเพื่อนเขาไป
ผมเปล่าครับ
เธอยังปากแข็งอีกนะ เอาอย่างนี้ดีกว่า เมื่อตอนพักเที่ยง เธออยู่กับเพื่อนคนไหนหาพยานมาสิ
ผมไม่มีพยานครับ
ในเมื่อเธอไม่มีพยานมายืนยันความบริสุทธิ์ของเธอ ครูก็ต้องลงโทษเธอ ออกมายืนกอดอกหน้าห้อง มีอะไรเหรอจ้าลุง
ผมจะเอากล่องข้าวมาคืนให้เจ้าหนูคนนี้ครับ
แล้วทำไมกล่องข้าวโอปอลอยู่ที่ลุงล่ะ
ข้าวที่ข้ามาจากบ้านเมื่อเช้ามันบูดครับ ผมก็เลยชวนเขาไปกินที่ห้องผมครับ
หมายความว่าตอนเที่ยงเนี่ยโอปอลเขาอยู่กับลุงเหรอ
ครับ พอเขากินข้าวเสร็จแล้วเขาก็อยู่ช่วยผมล้างจานจนเสร็จจนกระทั่งถึงเวลาเข้าเรียนนี่แหละครับ
โอปอ ไปเอากล่องข้าวที่ลุงแล้วมานั่งที่ได้
ครับ
ลูก
ครับ
แสดงว่ามีการกลั่นแกล้งโอปอ ครูเพิ่งสอนอยู่หยกๆใช่ไหมเรื่องความสามัคคีอ่ะ
นี่พวกเธอมาทำอะไรกันจ๊ะ นี่ฉันถามพวกเธอมาทำอะไรกัน
พวกผมได้ข่าวคุณจะสอนหนังสือให้เหรอ
อ๋อ อยากเรียนหนังสือกันเหรอ
เอออยากเรียน อยากได้เงินก็บอกเขาไปตรงๆสิเว้ยจ้า
เอาล่ะเอาล่ะล่ะฉันจะรับเอาไว้ทั้งหมดเลยแล้วกันนะ แต่ขอเวลาจัดสถานที่แป๊บนึงก่อนละกัน นอกจากพวกเธอจะได้รับความรู้แล้วเนี่ย เธอยังต้องพูดจาให้สุภาพนะ เลิกซะนะไอ้คำว่าวะโวยอะไรเนี่ย แล้วก็เวลาพูดกับผู้ใหญ่จะต้องลงท้ายทุกคำว่าคำว่าครับนะ
ได้ครับ
แล้วพวกเธอล่ะ
ได้ครับ
เอาล่ะงั้นกลับไปก่อนได้แล้วล่ะ
เยโย่ เยโย่
หั่นจะฝังดินไว้100 ปี ปัญหาระดับโลกเลยนะคะเนี่ย ใช่จ้ะถ้าคนหนึ่งคน ใช้กล่องคนละกล่อง คนล้านคนก็ ล้านกล่อง แล้วโฟมล้านกล่องใช้แล้ว
คุณพ่อยังไม่กลับเหรอ
คุณผู้ชายโทรมาบอกว่าเย็นนี้จะไปงานเลี้ยงค่ะ
กลับใจนะ
ดูรายการเด็กแล้วเหรอคะ
น่ารักดี ดาจะดูอะไรเหรอ ทีวีเครื่องนึงก็ยังว่างอยู่เนี่ย
นี่ แต่ว่าดาไม่อยากให้สามีของดาเป็นคนงี่เง่าแล้วก็ปัญญาอ่อนนะคะ แล้วดูสิพวกเด็กที่ออกรายการเนี่ยมันดัดจริตแต่งหน้าทาปาก คำพูดคำจาก็แก่แดดอยากเป็นสาวเป็นแซ่สเต็มประดา ไม่เอานะคะไม่ให้ดูไม่ให้ดูไม่ให้ดู
ดา จะมากไปแล้วนะ คุณบังคับผมเกินไปแล้วนะ อยู่ที่ทำงานก็ไม่ให้คุยกับพนักงานผู้หญิงไม่ให้คุยกับลูกค้าผู้หญิงอยู่บ้านยังไม่ให้ดูทีวีอีกเหรอ จะมากไปหน่อยแล้วนะ
โธ่ การคะ ตามใจดาแค่นี้ก็ไม่ได้อะ การ เลิกคิดสักทีได้ไหมคะไอ้เรื่องที่จะต้องมีลูกอะ ถ้าคุณเลิกคิดไม่ได้ก็แสดงว่าคุณรักเด็ก ดาอดคิดไม่ได้แล้วนะคะถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะ เราก็ต้องคิดว่าคุณน่ะ จะต้องไปยุ่งกับผู้หญิงคนอื่นเพื่ออยากจะมีลูกกับเขาอะค่ะ
คิดไกลไปโน่น ผมว่าคุณไปเช็คประสาทดูซะบ้างนะ
กะลันกะลัน กะลัน กะลัน กะลันจะไปไหนอะ